ถึงแม้ว่าไฟจะสวยงาม ถึงแม้ว่าดวงดาววันนี้จะสวยกว่าวันทั่วไป ถึงแม้ว่ามันอากาศดี ถึงเพลงจะเพราะสักเท่าไหร่ แต่มันก็คงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ฉันออกวันนี้ เพราะฉันอยากเจอคนที่ฉันคิดถึงอยู่ทั้งวัน เพราะสิ่งที่เธอกำลังจะทำนั้น ฉันอยากให้เธอคิดดูให้ดี เธออยู่ใกล้มากกว่านี้ เธอก็รู้อยู่ดีว่ามันจะเกิดอะไร เธออาจจะแค่อยาก ที่เธอคิดอยู่ไม่มีอะไร บอกว่าน่ารักให้ฉันได้ยินจะได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันออกวันนี้ เพราะฉันอยากเจอคนที่ฉันคิดถึงอยู่ทั้งวัน สิ่งที่เธอกำลังจะทำนั้น ฉันอยากให้เธอคิดดูให้ดี เธออยู่ใกล้มากกว่านี้เธอก็รู้
วันนี้เขยภูไทพามาเบิ่งวัยรุ่นไทย เขาร้องเพลงให้ฝรั่งต่างชาติดูเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เนาะ อยู่สยามสแควร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้สยามสแควร์ สยามสแควร์กำลังเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม กำลังโด่งดังมากๆ กำลังฮอตมากๆ มาแรงมากๆ ท่านผู้ชม
เธออาจจะแค่ยังสับสน แต่ฉันก็ห้ามใจไม่ไหวเพราะเธอต้องอยู่เฉยๆ เธออยู่ใกล้มากกว่านี้ เธอก็รู้อยู่ดีว่ามันจะเกิดอะไร เธออาจจะแค่ยังสับสน แต่ฉันก็ห้ามใจไม่ไหวเพราะเธอต้องอยู่เฉยๆ สิ่งที่เธอทำ
สุดยอดมากๆท่านผู้ชม ก็จะเป็นเพลงสตริงนะ สไตล์วัยรุ่น แต่เพิ่มไทยว่าจักสื่อเพลงเด้อท่านผู้ชม ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบไปก่อนนะ ตบมือรัวๆเลย
ให้เพื่อนๆวง มหาสมุทรเล่นเป็น สองเพลงดีคะ
ก็จะดูไปเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวดูบรรยากาศ
เดี๋ยวเพลงต่อไปขอปิดนิดนึงค่ะมหาสมุทรนะคะ
เดี๋ยวเคยจะพาย่างเลาะชมไปก่อนเนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน เดี๋ยวข้างหน้าจะมียังแหน่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็นในคลิปเขาเจ้าก็มีรูปกับหัวใจเด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่ตรงกลางถนนทางย่างทางเดินเนี่ยแต่คือไทยมามื้อนี้บ่เห็นเลยเนาะ เดี๋ยวคือไทยพาย่างพาเดินไปก่อน ข้างนั้นก็จะเป็นทางสยามพารากอนนะท่านผู้ชม ถนนโล่งมากๆเลย สุดยอดจริงๆ ที่เห็นอยู่นี่ก็มีทั้งชาวไทยมีทั้งฝรั่งต่างชาติเด้อท่านผู้ชม มาย่างมาชมกันอยู่นี่เนาะ คือถ้าอยากให้ประเทศลาวมีแบบนี้เด้อท่านผู้ชมนี่มีถนนคนเดินที่ทันสมัยมากๆมีคนมาเที่ยวเยอะๆเลยเนาะ คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยมีทั้งนักเรียนนักศึกษาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเคยพาอย่างพาเดินไปดู ทางนี้อาจจะมีเด็กน้อยเต้น อาจจะมีคนเต้นเนาะ ไม่รู้ มีหรือไม่มีไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้ไม่มีเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ จะโล่งเลย ทางนี้ก็จะเป็นทาง MBK เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไม่มีเลยท่านผู้ชมก็มีคนมานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้เนาะ สยามสแควร์ ก็จะทันสมัยมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวพาย่างพาส้มไปก่อน ต้นไม้นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเนี่ยเป็นต้นไม้แบบว่าโอ้มาจากประเทศนอกแน่ๆเลยสายพันธุ์ท่านผู้ชม เดี๋ยวย่างกลับไปอีกทีหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ 3 ทุ่มเขาเจ้าก็ปิดการแสดง ดนตรี ปิดการร้องเพลงเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่า เขาจะมีเวลาจำกัดเนาะ พวกร้องเพลง พวก คนไทยร้องเพลงอยู่สยามสแควร์ อันนี้ก็จึงเรียกว่าถนนคนเดินเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนคนเดิน ก็จะทันสมัยมากๆ เลย ก็ถ้าจะให้ดูเลยนะ การเดิน เขาเจ้าก็จะเดินไปเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะมีสาวๆ หนุ่มๆ เนาะ ก็มีฝรั่งต่างชาติก็หนุ่มๆ สาวๆ บางคนก็พาลูกมาเที่ยวเนาะ เขาเจ้าก็มาเที่ยวกันเยอะมากๆ เลยท่านผู้ชม สยามสแควร์ โด่งดังไปทั่วโลกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทันสมัยมากๆ ก็จะเห็นคนเดินมาเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันเนาะ แก๊งไผแก๊งมันเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็จะเป็นชาวฝรั่งต่างชาติ นี่เขาเจ้าก็เดินไปเดินมา เดินเล่นเดินเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะเป็นชาวญี่ปุ่นหรือเปล่า ເຂີຍຜູ້ໄທຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຄອມເມັນຕິຊົມໄດ້ເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ຄລິບນີ້ເຂີຍຜູ້ໄທຈະຂໍລາຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນ ขอบคุณครับ.